สินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นขนมหวานเพื่อสุขภาพนะคะ บิสกิตธัญพืชนะคะ นี่นะคะ บิสกิตธัญพืชนะคะ เป็นแบรนด์ขวัญเองค่ะ แบรนด์ขวัญเมืองนะคะ แบรนด์ขวัญเมืองแท้จะมีโลโก้ร้านคิวคอนคิวอยู่เหนือชื่อแบรนด์นะโลโก้ร้านขวัญจดสิทธิ์แล้วนะคะ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้นะคะ นี่นะคะ บิสกิตธัญพืชนะคะ มีเมล็ดฟักทองอัลมอนด์มะม่วงหิมพานต์งาขาวงาดำนะคะหนึ่งถุงมีสิบสองชิ้นนะคะ บิสกิตธัญพืชขนมหวานเพื่อสุขภาพนะสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ หวานน้อยมันกรอบอร่อยพร้อมได้ประโยชน์นะคะ ทานเป็นอาหารว่าง หรือทานคู่กับนมสดชากาแฟโกโก้ หรือเครื่องดื่มชนิดต่างๆนะคะ สนใจบิสกิตธัญพืชสอบถามและสั่งซื้อได้ค่ะ บิสกิตธัญพืชอบพร้อมทานอุดมถั่วและธัญพืชเป็นชิ้นเดียวนะคะ อร่อยแถมได้ประโยชน์เยอะนะคะ สวัสดีคุณวิชาญนะคะ สวัสดีคุณธนุสินด้วยค่ะ นี่นะคะบิสกิตธัญพืชนะคะขนมหวานเพื่อสุขภาพนะคะ อร่อยสะอาดถูกอนามัยนะคะ ขวัญชอบผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานอย.นะคะ อร่อยมากๆนะคะ นี่นะคะหนึ่งถุงมีสิบสองชิ้นนะคะหนึ่งถุงมีสิบสองชิ้น สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้นะคะ สินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นคอนเฟกล้วนรสเนยเคลือบคาราเมลนะคะ รอสักครู่รอสักครู่ขออนุญาตปักหมุดสินค้าก่อน คอนเฟกล้วนรสเนยเคลือบคาราเมลนะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ